สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เจียงอี้ใช้เวลาทั้งคืนอยู่ในถ้ำขนาดเล็กและตื่นขึ้นมาในเช้าของวันถัดไป เขาเดินไปตามทางเกือบ2 ชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มการค้นหาสัตว์อสูรอีกครั้ง วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สงบสุขมันสงบเสียจนน่าประหลาดใจในระหว่างการไล่ล่าสังหารเหล่าสัตว์อสูร เจียงอี้ก็ได้พบกับผู้เข้าร่วมคนอื่นจำนวนไม่น้อย แต่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้พยายามที่จะปล้นชิงป้ายสัญลักษณ์จากเขาแต่อย่างใด เจียงอี้ไม่ได้รับผลตอบแทนมากนักในวันนี้เขาสังหารสัตว์อสูรไปเพียง 12 ตัว แต่ในหมู่พวกมันมี 3 ตัวที่เขาได้รับป้ายสัญลักษณ์สีดำ ตอนนี้เขามีป้ายสัญลักษณ์รวมทั้งหมด 24 ชิ้นและ 8 ชิ้นในนั้นเป็นสีดำข้ามีป้ายสัญลักษณ์ที่มีสีเพียงแค่ 8 ชิ้นเท่านั้นและยังไม่ได้รับป้ายสัญลักษณ์ที่มีสีสุดท้ายแม้แต่ชิ้นเดียว เจียงอี้กังวลใจเขาเหลือเวลาอีกเพียงแค่1 วันเท่านั้นก่อนที่เทศกาลชำระโลหิตจะจบลงในวันที่3เจียงอี้ตื่นขึ้นมาก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นและตระหนักได้ว่ามีหลายคนที่ตื่นในเวลาไล่เลี่ยกัน เห็นได้ชัดว่าพวกเขามีป้ายสัญลักษณ์ไม่เพียงพอและกำลังเตรียมตัวที่จะออกล่าสัตว์อสูร เฮ้น้องชายรอก่อนสิ ณ เส้นทางหนึ่งบนภูเขาเจียงอี้ถูกรั้งตัวไว้โดยผู้เข้าแข่งขันที่เป็นชายอ้วน ในเวลานั้นดวงตาของเจียงอี้ก็เผยความเย็นชาออกมา หากคนผู้นี้เพ่งเล็งป้ายสัญลักษณ์ของเขาอยู่ละก็เขาก็ไม่เก่งใจที่จะลงมือสั่งสอน เจ้าอ้วนที่เต็มไปด้วยไขมันคนนี้แต่งตัวค่อนข้างหรูหรา น่าเสียดายที่อ้วนไปหน่อยจึงทำให้ภาพลักษณ์ของเขาดูน่าตลกขบขัน เขาเดินเข้ามาใกล้เจียงอี้จนอยู่ห่างเพียงแค่10 เมตรและเอ่ยพลางหัวเราะ น้องชายเจ้ามีป้ายสัญลักษณ์อยู่เยอะไหม ข้าจะให้ราคาสูงหากเจ้ายอมขายให้ข้า ขายป้าย เจียงอี้ประหลาดใจแต่เขาก็คิดได้อย่างรวดเร็วเหล่าผู้เข้าร่วมเทศกาลชำระโลหิตเป็นผู้ที่ออกล่าสัตว์อสูรเพื่อเก็บรวบรวมป้ายสัญลักษณ์ดังนั้นพวกเขาก็สามารถซื้อขายมันได้เช่นกัน เรื่องนี้ดูเหมือนว่าสำนักจิตอสูรจะทำเป็นไม่สนใจตราบใดที่สามารถรวบรวมป้ายได้มากพอ แค่นั้นก็พอแล้ว ข้าไม่ได้มีมากพอที่จะขายให้เจ้า มันจะดีกว่าหากเจ้ามองหาคนอื่น แก้มของเจ้าอ้วนกระเพื่อมเล็กน้อยพร้อมกับดวงตาของมันที่ส่องประกายอย่างเจ้าเล่ห์น้องชาย บังเอิญว่าข้ามีป้ายสัญลักษณ์พิเศษอยู่พอดี ให้ข้าขายให้เจ้าดีหรือไม่ เจ้าสามารถเสนอตำลึงทองได้เท่าไหร่ต่อป้ายหนึ่งชิ้น เจียงอี้ตกตะลึงจากนั้นเขาก็เอ่ยถามเสียงเบา เจ้ามีสีอะไรบ้าง ราคาต่อชิ้นเท่าไหร่ เจ้าอ้วนหัวเราะด้วยความสัตย์จริงนะน้องชายข้าซื้อป้ายสัญลักษณ์มามากมายเพื่อที่จะนำมาขายต่อ เจ้าต้องการแบบไหนล่ะยกเว้นเพียงแค่ป้ายสีทองนอกนั้นข้ามีหมดราคาก็ตกชิ้นละ100ตำลึงทอง เจ้าว่ายังไงน้องชาย เจ้าอ้วนคนนี้ดูคล้ายกับพ่อค้าที่มีประสบการณ์ มันถึงกับกล้าใช้เทศกาลชำระโลหิตเพื่อหากำไรเจียงอี้ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ความจริงแล้วเขามีตำลึงทองไม่เพียงพอดังนั้นเขาจึงครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนที่จะเอ่ยถาม ข้าไม่มีตำลึงทองมากนักข้าสามารถใช้เม็ดยาระดับพิภพแทนได้หรือไม่ แล้วทำไมเจ้าถึงไม่มีป้ายสีทองสักชิ้น เม็ดยาระดับพิภพใช้ได้สิย่อมใช้ได้อยู่แล้ว ดวงตาของเจ้าอ้วนเป็นประกายขณะที่ผงกศีรษะ เม็ดยาระดับพิภพ1เม็ดต่อป้ายสัญลักษณ์1ชิ้น น้องชายเจ้าขาดป้ายสีอะไรหรือ ส่วนเรื่องป้ายสีทองเจ้าไม่รู้เกี่ยวกับมันจริงๆพวกมันหายากมากและมีเพียง100ชิ้นเท่านั้น ในการชำระโลหิตมีสัตว์อสูรอยู่นับพันตัว หากดวงของเจ้าไม่ดีจริง ไม่ต้องพูดถึง3วัน แม้ว่าจะใช้เวลาถึง10วันเจ้าก็อาจจะไม่สามารถหามันได้แม้แต่ชิ้นเดียวเป็นอย่างที่คิดในที่สุดเจียงอี้ก็รู้ถึงเหตุผลแล้ว เขานำป้ายสัญลักษณ์ออกมาและดูว่าตัวเองขาดสีอะไร จากนั้นเขาก็นำเม็ดยาระดับพิภพขึ้นมาและทำการแลกเปลี่ยนกับเจ้าอ้วน น้องชายไม่สิพี่ใหญ่ ท่านช่างเป็นคนที่ตรงไปตรงมายิ่งนักข้าหวังว่าท่านจะสามารถเข้าร่วมกับสำนักจิตอสูรได้อย่างราบรื่น ข้ามีนามว่าเฉียนว่านก้วน หรือจะเรียกข้าว่าเสี่ยวว่านก็ได้ หากว่าท่านได้กลายเป็นศิษย์ของสำนักจิตอสูรแล้วโปรดดูแลข้าด้วยนะเจียงอี้ค่อนข้างตกตะลึงกับทัศนคติที่เปลี่ยนไปของเจ้าก้อนไขมันตรงหน้า แม้แต่วิธีการเรียกก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในพริบตา ในระหว่างที่พวกเขากำลังสนทนากันอีกเล็กน้อย ก็ได้มีกลุ่มคนที่มาใหม่เดินใกล้เข้ามา จากนั้นเจ้าอ้วนก็รีบเอ่ยขอโทษเจียงอี้และผลักตัวออกมาเพื่อไปหากลุ่มเป้าหมายใหม่ พี่ชายท่านมีป้ายสัญลักษณ์ที่ไม่ใช้อยู่หรือไม่น้องชายผู้นี้ต้องการที่จะซื้อพวกมันจากท่าน ท่านเรียกราคา เจ้าเฉียนว่านก้วนผู้นี้ช่างเป็นคนที่เกิดมาเพื่อทำกำไรโดยแท้ เจียงอี้แอบถอนหายใจอยู่เงียบๆแต่เขาก็ค่อนข้างพอใจ ด้วยการแลกเม็ดยาระดับพิภพเพียงเล็กน้อยแต่ก็ได้ป้ายสัญลักษณ์ที่ขาดไปมันก็ถือว่าคุ้มค่าตอนนี้เขาขาดเพียงแค่ป้ายสีทองเท่านั้นป้ายสัญลักษณ์สีทองมีจำนวนแค่100ชิ้นดูเหมือนว่าสามารถหาพวกมันได้จากเหล่าสัตว์อสูรที่ดุร้ายเท่านั้นเจียงอี้ไตร่ตรองอยู่ชั่วครู่ก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง1 ชั่วโมงต่อมาเขาก็มาหยุดอยู่ที่หุบเขาแห่งหนึ่งหุบเขาแห่งนี้ค่อนข้างลึกและมีเพียงความมืดอยู่เบื้องล่างแต่ด้วยสัญชาตญาณของเขาเจียงอี้ก็เชื่อว่าจะต้องมีสัตว์อสูรที่น่าหวาดกลัวอยู่ด้านล่างเป็นแน่การครอบครองสมบัติย่อมตามมาด้วยความเสี่ยงหลังจากเดินวนอยู่หนึ่งรอบเขาก็มองหาทางลงจนเจอในขณะที่กำลังลงไปนั้นเจียงอี้ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าซึ่งกำลังโชยขึ้นมาถึงอย่างนั้นเขาก็ยังลงไปเรื่อยๆในขณะที่รอบข้างเริ่มถูกปกคลุมไปด้วยความมืดเขาก็ได้กลิ่นเลือดทันใดนั้นเจียงอี้ก็รีบโคจรแก่นแท้พลังสีดำไปที่ดวงตาและมองลงไปด้านล่างฉากตรงหน้าทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในทันทีนี่มันเจียงอี้เกือบจะอาเจียนออกมาเขามองเห็นสัตว์อสูรที่มีรูปร่างเป็นปลาหมึกและศพสี่ศพที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลเจ้าปีศาจปลาหมึกตัวนั้นใช้หนวดของมันจับหนึ่งในศพขึ้นมาและโยนใส่ปากบริเวณโดยรอบนั้นเต็มไปด้วยชิ้นส่วนของแขนและขารวมไปถึงเครื่องในต่างๆสัตว์อสูรมีสัมผัสที่ไวมากหนวดจำนวนหนึ่งของมันพุ่งออกมาราวกับเถาวัลย์และเข้าหาร่างของเจียงอี้เพื่อที่จะพันรอบตัวของเขาแส่หาที่ตายดาบสั้นสีนวลปรากฏอยู่บนมือของเจียงอี้ เขาพลิกตัวและตวัดดาบไปยังหนวดที่ตรงเข้ามา แต่เจียงอี้ก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นว่าหนวดของมันถูกตัดอย่างง่ายดาย เจ้าปีศาจปลาหมึกที่ดูแข็งแกร่งตัวนี้จะมีการป้องกันที่อ่อนแอจริงๆหรือหนวดที่เหลือของมันเริ่มพุ่งเข้าหาเจียงอี้อีกครั้ง เขาไม่มีเวลาให้วิเคราะห์สถานการณ์มากนักจึงรีบใช้ดาบในมือวัดเข้าหาหนวดทั้งสองที่พุ่งเข้ามา แต่ผลลัพธ์ก็คล้ายกับก่อนหน้านี้ ดาบสั้นสีนวลสามารถตัดหนวดสองเส้นของปีศาจหมึกได้อย่างง่ายดาย มีบางอย่างไม่ถูกต้องทันใดนั้นเองเจียงอี้ก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันเย็นเยียบที่มาปรากฏอยู่ที่ด้านหลังของเขา ในขณะที่หันกลับมาก็ต้องพบว่ามันสายไปแล้ว ส่วนที่เคยเป็นหนวดของปีศาจปลาหมึกที่ถูกเจียงอี้ฟันขาดไปก่อนหน้านี้กลับงอกขึ้นมาใหม่และเข้ามาพันธนาการร่างของเขาพร้อมกับดึงลงไป เจ้าสัตว์อสูรที่แสนเจ้าเล่ห์ตัวนี้มีความสามารถในการสร้างอวัยวะขึ้นมาใหม่เจียงอี้ตระหนักได้ว่าหนวดอีกสองเส้นที่เขาเพิ่มตัดไปก็งอกกลับมาแล้ว ในตอนนี้ร่างของเขาถูกหนวดของปีศาจปลาหมึกดึงเข้าไปใกล้กับปากที่เต็มไปด้วยคมเขี้ยวของมัน หากถูกมันกัดแม้แต่ครั้งเดียวผลที่ตามมาก็ไม่อาจที่จะจินตนาการได้ ข้าไม่มีทางเลือกแล้วเจียงอี้ไม่ได้ต่อต้านอีกต่อไปเขาแค่แสร้งทำเป็นดิ้นรนและปล่อยให้ตัวเองเข้าไปใกล้กับปากของมัน 10 เมตร 5 เมตร 1 เมตร ตอนนี้แหละตายเสียเถิดเจ้าเดรัจฉานเจียงอี้คำรามขณะที่วาดฝ่ามือไปข้างหน้าพร้อมกับใช้ดาบสั้นสีนวลเลื่อยผ่านหนวดของปีศาจปลาหมึกทันทีที่หนวดถูกตัดขาดเขาก็โคจรแก่นแท้สีดำและน้ำเงินไว้ที่ฝ่ามือก่อนที่จะกระแทกใส่ปากของปีศาจปลาหมึกในสถานการณ์คอขาดบาดตายเช่นนี้เจียงอี้ไม่สามารถที่จะเก็บซ่อนความแข็งแกร่งได้อีกต่อไปเขาใช้ออกด้วยฝ่ามือระเบิดแก่นแท้ด้วยพลังทั้งหมดอย่างไม่เก็บงำหุบเขาโดยรอบสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงชั้นหินมากมายพังทลายและร่วงหล่นลงมาเนื่องจากเป็นที่แคบทำให้เสียงระเบิดดังก้องอยู่ในบริเวณนั้นซึ่งส่งผลให้แก้วหูของเจียงอี้ได้รับบาดเจ็บจนมีเลือดไหลออกมาเจียงอี้เองก็ถูกผลของแรงระเบิดย้อนกลับมาทำร้ายและทำให้บริเวณหน้าอกของเขาได้รับบาดเจ็บเมื่อได้สติขึ้นมาเขาก็พ่นเลือดออกมากองหนึ่งและรีบหันไปดูปีศาจปลาหมึกฝ่ามือระเบิดแก่นแท้ของเจียงอี้ในตอนนี้มีพลังเทียบเท่ากับการโจมตีของจอมยุทธในขอบเขตจื่อฝูขั้นที่1หรือ2ถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถฆ่าปีศาจปลาหมึกตัวนี้ได้ร่างของมันเต็มไปด้วยบาดแผลแต่เจียงอี้ก็สามารถสัมผัสได้ว่ามันกำลังฟื้นฟูร่างกายด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นมัน ไข่มุกสีเขียวเจียงอี้มองเห็นไข่มุกสีเขียวที่อยู่ในร่างของปีศาจปลาหมึกมันเปล่งแสงสีเขียวซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายออกมาเห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่วัตถุทั่วไปความสามารถในการงอกอวัยวะใหม่ของเจ้าสัตว์อสูรตนนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับไข่มุกสีเขียวเม็ดนี้เป็นแน่มันจะต้องเป็นของวิเศษดวงตาของเจียงอี้ส่องประกายด้วยความตื่นเต้นเขาเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดทั้งหมดและคว้าดาบสั้นสีนวลพร้อมกับทะยานเข้าหาปีศาจปลาหมึกอย่างไม่คิดชีวิต
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ